เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft กันใน part ที่ 23 กันแล้วนะครับผม ก็สำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาทำการขนย้าย NPC มาสำนักงานใหญ่กันนะครับผมโอเค ตอนนี้เนี่ยครับสำนักงานผมก็ได้เปลี่ยนด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ให้มันดูเท่ๆนะด้านล่างเนี่ย นี่ใส่กระจกสีม่วงอะไรให้เรียบร้อยนะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าดูทีเดียวแล้วก็อย่างนี้ผมก็ใส่ตัวอักษรว่า NPC Station นะครับรับ 25 ตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า NPC Station นะ โอเคเราพามาดูข้างในก่อนข้างในก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับสุดก็ยังเหมือนเดิมนะ โอเคนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเค คือผมคิดว่า เราจะมาคราฟเตียงกันก่อนนะครับคือผมวางแผนไว้ว่าในเนี้ย ในตึกเฉพาะตัวตึกนะครับจะมีทั้งหมด15ตัวนั้นนะ25ตัวนะครับนับจากชั้นล่างกับชั้นบนก็คือ เราต้องเอามาแบ่งกันนะครับคือชั้นหนึ่ง13ชั้นหนึ่ง12ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันว่า ผมไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอันนั้นไหมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม้นะครับเอามาคราฟเตียง เพราะว่าขนแกะผมมีเยอะนะแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า มีไม้ไหมนะครับมีแหละเพราะว่ามีไหม
ที่บ้านมีอยู่
ใช่มีเยอะเลย
เออมีเยอะมีเยอะจริง
ที่บ้านจริงเหรอวะ ไหนไหนไหนดูหน่อยดิ ไม้อยู่ไหนนะ
เนี่ยอยู่ตรงหีบแต่ละเนี่ย
ไหน ไหน
เอานี่ไงนี่ไม้สัก56อัน
โอ้โหเอ้ยนี่ก็มีเตียงอยู่บนนี้
ใช่ ขอละกันนะ
เอาเอาเตียงไปก่อนก็ได้เอานับด้วยนะว่าได้เท่าไหร่นับด้วย ระหว่างนี้พี่คาบไม้ก่อน ผมต้องคาบไม้ก่อนนะเพื่อที่จะมาทำเป็นไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เตียง ลืมจนได้
ต้องใช้กี่อันอ่ะ
ใช้25อัน ได้กี่อันละ
ได้มา
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
โอเคระหว่างที่น้องผมนะผมก็จะไปเตรียมของ นี้แล้วกันไปแบบ เอาขนแกะนี่เลย โอ้โหเกือบลืมไปนะขนแกะผมอยู่ตรงนี้นะ
16อัน
16โอเค16ใช่ไหม16ต้องคราฟอีกเท่าไหร่วะ16ใช่ไหม16แล้วก็17 18 19 20 21 22 23 24 25โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ครบแล้วครับจำนวนเตียง25อันนะครับโอเคโอ้ไปวางข้างในกันเลย หรือถ้าหากมีพื้นที่ว่างอีกผมก็วางอีกนะผมแบบกลัวแหลกไงก็เลยวางแค่25ตัวนะครับ โอเคมาเราไปวางกันเลยดีกว่า นี่ถึงสถานีแล้ว แล้วก็จะย้ายมันผ่านในนี้นะครับเจ้าสะพานอันนี้นะ โอเค ผมจะจัดระเบียบยังไงดีอะคราวนี้ ยังไงดีวะ ผมวางไว้ตรงฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคจะวางตรงนี้วางเว้นๆกันนะ นี่แบบนี้ เวลามันตื่นมาจะได้ไม่ต้องชนกันนะครับ โอเคเขาวางเลยเดี๋ยวพี่วางอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน วางผิด โอเคผมวางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ชิดนั้นเลยเฮ้ยชิดนั้นเลย โอเคแล้ววางงี้ แล้วก็นี้ ผมจะวางต่อๆไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับให้ครบ25อัน โอเค
มี NPC นอนใต้บันไดไหม
ใกล้ใกล้ประตูตรงนี้ผมก็จะวางนะครับอะไรนะ
มี NPC นอนใต้บันไดไหม
มี วางไปเลยวางไปเลย ผมว่าน่าจะพอผมว่าน่าจะไม่พอว่ะน่าจะใช้เยอะกว่านี้นะครับใช่ไหม
ใช่
ดูดิแค่นี้อยู่เลยนะครับโอเคนั้น ผมขอคราฟเตียงให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วเรามาเจอกันตอนที่วางเตียงเสร็จทั้งชั้นบนทั้งชั้นล่างนะครับผมโอเคเจอกันครับผมโอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้ทำการวางเตียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ก็หมดขนแกะไปเยอะพอสมควรนะครับนะ แล้วก็ด้านล่างนี้ผมก็ได้วางเสร็จแล้วนะก็จะเว้นทางเดินไว้ด้วยนะครับเอาไว้เดินนะครับไม่ให้มันแบบเวลาอยู่บนเตียงมันจะโดดอย่างนี้นะ มันจะน่ารำคาญนะเวลามันโดดบนเตียงอย่างนี้นะครับโอเค นี่เป็นอะไรที่ดูดีทีเดียวนะครับ NPC Station มันมากกว่า25ตัวอีกนะเนี่ยผมต้องทุบป้ายนี้ออกแล้วว่ะ โอเค เหลือไว้แค่นี้ครับ NPC Station นะ โอ้โหไปปักป้ายเฉย What the fuck ทุบออกครับ ไม่น่าวางเลย โอ้โหผมเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปที่ผมจะต้องทำก็คือผมจะทำการ เขาเรียกว่าอะไร พูดยากนะครับ การไอ้นั้นอ่ะขนย้าย NPC นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องคราฟ สิ่งที่เรียกว่ารางรถไฟก่อนนะนี่ดูดินี่ก็สิ่งที่น้องผมทำนะโหโคตรยาวเลยมันยาวไปถึงฟาร์ม NPC นะ โอเคอุปกรณ์ที่ผมต้องเตรียมก็มันก็จะแบบมี คือมันก็ไม่ค่อยเยอะมากหรอกนะแต่ว่า มันเป็นแค่รางรถไฟอ่ะผมต้องการ power rail บวก power rail แล้วก็ power rail กับรางธรรมดานะแต่รางธรรมดาใช้ไม่ค่อยเยอะมากนะส่วนมากใช้แต่ราง power rail นะเพราะว่า มันต้องมาเร่งความเร็วนะเพราะว่ามันมี แม่งกระแทกบ่อยอย่างวะ มันมีแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทางชันนะครับโอเคผมต้องเอาเหล็กไปจำนวนมากเลยประมาณผมจะไปประมาณ1 2 3 4ชุดแล้วกันกับอีก16อัน4ชุดนี่มันไม่เยอะไปหรอวะ ไม่เยอะนะผมว่า นี่มีรางอีกโอเคเอามาเลย โอ้เดี๋ยวเอาไว้นะมาด้วยนะredstone torch
อือฮึ
เดี๋ยวพี่เอาบล็อกหินไปบล็อกนึงแล้วกันเอาไปวาง redstone เฮ้ยเมื่อกี้เจอผ่านตาไม่เห็นแล้วโอเค ระหว่างนี้ผมก็จะมาวางก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำรวจด้านล่างแล้วกันว่ามีครบไหม มีไม่ครบเดี๋ยวได้ขึ้นไปด้านบนนะเนี่ย มาผมมาดูซิว่าต้องไปทุบไผ่นะเนี่ย โหลายตามากครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม NPC นะตอนนี้แหลกมากเลย โอ้ยเต็มเลยพระเจ้าช่วยแหลกมากเลยโอ้ fucking shit ผมต้องก้มหน้าแม่งแหลกมากเลยดูดิ นี่คือจำนวนประชากร NPC ที่ผมทำเอาไว้นะเยอะมาก อันนี้คือจำนวนเตียงครับที่จริงถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนถามว่าทำไมไม่เอาเตียงตรงนี้ไปก็ โอ้ยทำไมเราไม่เอาไปวะ
ขี้เกียจทุบ
ขี้เกียจทุบนะครับโอเค นี่คือจำนวนประชากรเราดูโคตรเยอะเลยแหลกมากเลยครับตอนนี้คือส่วนมากก็จะมีแต่ farmer นะผมเอาไว้แลก emerald นะครับ นี่เห็นไหมมันแลก emerald ได้นะเอาแบบผลไม้มาแลก emerald นะครับ มีหลายตัวเลยที่ผมแลกไปบางตัวก็ยังไม่แลกทีนะ โอเคแต่วันนี้เราจะมาขนย้ายพวกนายกันไงล่ะแต่ว่าก่อนอื่นฉันขอ ปิดขังพวกนายไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการวางราง power rail นะครับยาวไปถึงบนนู่นเลย นะครับบนนู่นเลย สูงมากเลยนะ โอเคมาเริ่มวางกันเลยดีกว่าห่อห่อห่อยังเลยไหม วางก่อนวางก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการวางเจ้าอันนี้นะโอ้โหโคตร โอ้โหโคตรยาวดูดิเฮ้ยแล้วพวกนายมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ ดูดิโคตรยาวนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องทำต่ออีกเยอะๆเลยนะตรงเนี้ยทำให้มันไปแบบถึงสุดบ้านผมเลยนะโอ้โหตรงนี้ก็ ยังมีอีกเหรอวะเนี่ย โอเค ฉะนั้นผมขอวางเจ้ารางให้เสร็จแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทำเสร็จเจอกันครับผม โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างรางรถไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค รางรถไฟของผมก็จะวาง power rail ไม่ค่อยมากนะ นี่ผมไว้ดูก่อนแล้วกัน นี่ผมจะวางไม่ค่อยมากนะครับแต่ว่าจะวางเป็นระยะระยะนะนี่ เอ้ยเอ้ยหล่นดีไม่ร่วงโหนี่ครับจะวางประมาณนี้นะแต่ว่าตรง NPC จะวางเยอะหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นทางลาดชันหมดเลยนะครับเราก็เลยต้องหัวชน โหแหลกมากเลย อ๋อพวกมึงอยากขยับก็ได้ไหม โคตรแหลกเลย โอเคตอนนี้เราก็ได้มาถึงฟาร์มวิลเลเจอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับผม คือ ผมต้องไปนับเตียงก่อนนะว่าเตียงมันแบบมีเท่าไหร่นะผมถึงผมจะเอาไอ้เจ้าพวกนี้ไปได้นะเพราะมันแหลกมากๆเลยนะครับเนี่ยไม่งั้นถ้าเอาไปเยอะหมดเนี่ย ผมว่าได้ตายแน่นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองไปนับดูก่อนแล้วกันโอเคนะผมนะเดี๋ยวเราจะมานับเตียงกันเลยว่าเตียงเรามีเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากชั้นล่างก่อนแล้วกันโอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ time lapse ครับผม โอเคนะครับผมนะเมื่อกี้ก็ได้นับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือมันเกินความคาดหมายของผมจริงๆว่ะ มันมีทั้งหมดประมาณ20 55 อันนะครับแค่ชั้นล่างนะบอกเลยชั้นบนนี่น่าจะมีเป็นร้อยรวมๆกันน่าจะได้เป็นร้อยนะครับ ผมว่าเราย้ายก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขยายพันธุ์มันก็ได้นะเพราะหากว่าย้ายทั้งหมด100 กว่าตัวนี่มันตายโหงแน่ๆนะครับ ต้องใช้รถรางเยอะเลยเนี่ยเราต้องย้ายหลายๆรอบด้วย ผมไม่ได้มีความอดทนขนาดนั้นนะที่ต้องมาย้ายมันหลายๆรอบแล้วมันแหลกด้วยเนี่ยตรงแถวนี้นะครับมาเอามาเริ่มย้ายกันเลยดีกว่านะครับโอเค อ๋อยางกระตุกเลยจังหวะนี้ โอเคเพื่อน มาผมจะไปตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเค วางตรงนี้ โอเคมันนั่งแล้วโอ้มันนั่งแล้วตัวนี้ต้องตัวไอ้ตัวนี้ไม่ดื้อนะไอ้ไปแล้ว ตัวนั้นไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลากอีกตัวนึงไปเลยแล้วกัน ลากไปทีละประมาณ5ตัวนะที่ผมบอกเมื่อกี้ โอเคเพื่อนใครจะอาสาสมัครไปบ้าง ไปเพื่อนไหนไปเลยใครก็ได้ไป ใครก็ได้ไปดิ ผมปิดสวิตช์ก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถรางมันไหลขึ้นไปนะครับ โอเคเพื่อน นายไปก็ได้ ยืนตรงนี้แล้วโอเค มันไม่มีอาชีพนี่ยิ่งดีนะเพราะเราจะได้เอาไปปั้นมันได้นะครับ โอเค เฮ้ยเอา แม่งเอ้ยหลุดรางเฉยเลยเข้าไปเพื่อน มันจะลำบากงี้นะครับเวลาย้าย NPC ห่อเต็มไปหมดเลยวะ ไปขึ้นไปโอเค ตัวที่2ไปแล้ว โอ้มีเคลื่อนไหวแบบแหลกๆด้วยนะครับเนี่ย โอเคแต่ไปอย่าง สะดวกนะครับ ต่อไปโอเคอันนี้ยิงใกล้ๆเลยวางเลยแล้วกัน วางไม่ได้ว่ะขยับไปหน่อยเพื่อน โอเค ตัวที่3ครับตัวที่3ตัวที่3ไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่4นะครับ ตัวที่4โอ้ อะไรวะ ต่อไปตัวที่4นะครับ แม่งเป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยว่ะ ตัวที่4เพื่อน เดี๋ยวนะ โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้ไปแอบอัด ทำภาพหน้าปกคลิป ไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาย้ายกันต่อเลยแล้วกันนะ โอ้ลากยกสวิตช์อ่ะเดี๋ยวพี่ยกสวิตช์อ่ะ
โอ้ เอ้ย
โอเคท่านผู้ชมจะน่าเบื่อตอนนี้ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยว เรามาเจอกันตอนที่ผมย้ายเจ้าไอ้ NPC โง่ๆพวกนี้เสร็จแล้วกันนะครับเพราะว่ามันลำบากมากๆเลยนะดูดิ วุ่นวายมากแล้วยืนกองกันเป็นร้อยเลยนะครับเอารถรางเปล่าขึ้นไปแล้ว Fucking shit โอเค เรามาเจอกันตอนที่ย้ายเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วเจอกันครับผม โอเคนะผม ตอนนี้เราก็ได้ย้ายเจ้า NPC มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราได้ย้ายมาเยอะพอสมควรนะ ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ว่าก็ถือว่าย้ายได้ย้ายนะครับผม ก็ย้ายเยอะมากเลยแหละก็ เยอะมากอะไรวะ ก็ย้ายแต่พวก farmer พวกอะไรมานะครับ แต่ว่าตอนนี้จำนวนคือมันยังไม่ครบนะคือ ถ้าหากว่าจะขนมาทั้งหมดนี่มัน ตายแน่ๆนะครับผม เพราะว่ามันใช้เวลานานมากนะ นี่คือ1ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมยังขนมาได้แค่นี้อยู่เลย เพราะว่ามัน bug มันมี bug มีอะไรเยอะแยะนะ ผมก็เลยคิดว่า เอามันมาสักประมาณแบบ เท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์นะครับ มาขยายให้มันมากๆนะครับ ขยายเจ้า NPC นี่ให้มันเยอะๆนะครับ นี่น้องผมก็ได้ไปขนมาอีกคนหนึ่งแล้วนะ โอเค แต่ โอ้ก็ดีอยู่นะ เอามันเข้ามาเนี่ย แต่ว่าขยายพันธุ์ ตอนนั้นน้องผมก็ได้ไปทุบระฆังของบ้านหมู่บ้านอื่นมานะครับ พอดีว่าถ้าหากว่าเอาจากระฆังตรงนั้นมา มันจะดูยังไงยังไงอยู่นะ ผมก็เลยเอาระฆังของหมู่บ้านอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปะ ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอ้ระฆังอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่ง
โอเค ผมจะไปดูที่บ้านผมก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีไหมบ้านผมก็บ้านหลังสีขาวที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปกดดูกันด้วยนะครับ นี่เป็นสปอนเซอร์นี่มา อยู่ชั้นไหนนะ ชั้นล่าง ชั้นล่างใช่ไหม
ใช่
อยู่ชั้นล่างนะครับ โอเค
หรือว่าตั้งไว้ไหนแล้ววะ
เวยแล้วไง ระฆังเป็นยังไงนะ อ๋อ มันเป็นระฆังนี่หว่าแม่ง
Build.
What the bell ไหนวะระฆังวะ ผมว่าเราค่อยมาวางดีกว่านะ ระฆังแม่งไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เว้ยเอ้ยมีระฆัง แม่งเอ้ยเวรจริงๆเลย โอเคครับผมสำหรับใครที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของพวกเราด้วยนะครับก็โอเคก็ อย่าลืมไปกดติดตามช่องพวกเรานะครับ YCXAWL Studio นะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อน part หน้าครับ เจอครับผม ไปละ